เมกาเรควอซ่ากลับมาเป็น raid boss ให้ตีอีกครั้งแล้วนะครับผม ตั้งแต่ที่ครั้งแรกเนี่ยโผล่มาใน Pokemon Go Fest ปี 2023 เนี่ย ช่วงนั้นผมก็ไม่ว่างเล่นแม่งก็เลยได้ตีแค่ 7 ตัวเอง พอกลับมาเป็นบอส Elite แม่งก็มีปัญหาเยอะอีก รอบนี้กลับมาทั้งทีเนี่ยผมไหนๆผมว่างแล้วผมกะตีแบบยับยับเลย โดยรอบนี้เนี่ยเมกาเรควอซ่าจะเกิดในทุกๆยิมเลยนะครับ ถ้าอิงตามเวลาประเทศไทยเนี่ยจะเกิดในช่วง 11 โมงบ่ายโมงแล้วก็ 6 โมงเย็นนะครับ โดยที่ตั้งแต่เช้าเนี่ยผมก็เดินทางออกจากหอก่อน จากนั้นเนี่ยผมก็ไปขึ้นที่รถไฟฟ้าก่อนเลยนะครับผมขึ้นจาก Airport Link แล้วก็ไปต่อที่ BTS นะครับผมเพื่อที่จะไปลงสยาม เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะเน้นเล่นที่สยาม แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของก่อนเริ่มตีบอสนะผมยิมสยามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเลย โดยที่ผมเนี่ยก็มาปักหลักอยู่ที่สยามสแควร์วันนะผมตรง KFC อะนะ จะได้แบบนั่งพักไปด้วยจะได้แบบเวลาหิวก็จะได้ซื้อข้าวกินไปด้วยเลย มามามาไหนๆจะตีบอสแล้วก็ต้องหาตัวเมกาก่อน วันนี้ก็จะเป็นเมกาเซอร์ไนท์นะผมเพราะว่าเป็นธาตุ Fairy เมกาเซอร์ไนท์ของผมไปเริ่มตีเรควอซ่าตัวแรกกันเลย วันนี้แหละต้องได้ตัวสีดำให้ได้แล้วนะไหนๆวันนี้ก็จะมาล่างูเขียวสีดำแล้วนะไปเรียบร้อยตัวแรกไม่ได้ shiny ว่ะ ดึง ดึง โอ้ยแม่งไม่ติดว่ะ โอ้ โอ้ จับยากจังวะ โอ้ย ขอจับติดง่ายๆเฮ้อะโอ้ย เอาเบอร์รี่ทองไปเลยแล้วกัน สุดยอด ดึง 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 โอเค ติดสักที ชุบน้องๆ เพิ่มเลือดน้องๆ เฮ้ย กูไม่ได้จะตีแกงล็อกเก็ต จะตีเมกาเรควอซ่าต่างหาก เออ ถึงแม้จะไม่ใช่ shiny แต่ผมก็จับติดนะ ไปตีตัวต่อไปกัน วันนี้ตีกันอีกตั้งหลายตัวไปตีลงเรียบร้อย จะ shiny มาไหม รอบนี้อุตส่าห์เติมมาเยอะกว่าเมกาลูคาริโอรอบที่แล้วเลยนะโอ้โห เขียวล้วน ตัวนี้เหลือ 5 บอลสุดท้ายนะ จับติดเรียบร้อย แต่ตัวนี้ดี last ball แล้วเนี่ย 2171ซะด้วย IV ก็ไม่น้อยเลยนะเนี่ย แล้วดูมัน พอเหลือลูกสุดท้ายนะ ไม่ยอมตีสักที เล่นลิ้นนะเรา เอาไปเลย excellent โอเค จับติดนึกว่าจะไม่ติดซะแล้ว ตัวนี้ก็เหลือ 5 ลูกสุดท้ายเหมือนกันนะ จับติดเรียบร้อย รอบแรกก็หมดแล้ว รอ wave หน้าเลย โอเคมาแล้วมาแล้วรอบ 2 ไปเลยลุย ตีลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว 3 ยิมนี้จะได้ shiny บ้างไหม เออจับไปให้มันเรียบร้อย เออโอ้โห ยังจะ last ball อีกเนาะ เอ้ย bye bye แล้วควาซ่า เออ มาสักที shiny มาสักที ไอ้เหี้ย อย่างเท่ งูดำของข้า จับติดแล้วเรียบร้อย แต่ IV แม่งอย่างกำอ่ะ ไปเลยจัดกันต่อ อย่าลืมชุบเลือดด้วยนะ มาเซตรอบนี้นี่แหละที่ผมจะได้ shiny IV ดีๆ สักที ขอร้องนะ มาเถอะ จับได้หมดนะ ดึง อ้าว ตัวนี้แม่งจับไม่ได้เหรอ last ball last ball อีกแล้ว โอ้ หลุดตัวที่2แล้วนะ จะหลุดรอบละตัวเลยจริงๆอะเนี่ย <laughs> ดูดีตีมาทั้งหมด1ชั่วโมงเนี่ยผมตีมาได้ประมาณเท่านี้หลุดไป2ตัวแล้ว IV แม่งตัว shiny แม่งอย่างก่ำอะระหว่างรอตีชั่วโมงต่อไปก็ให้มือถือเครื่องหลักผมเนี่ยพักเครื่องหน่อยแล้วกันนะมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยมาชั่วโมงนี้แหละที่ผมจะได้ shiny โอ้ยหลุด อีกแล้ว สุดยอดหลุดอีกแล้ว ไหนลองปาวงกว้างดิ เอาทีงี้แม่งติดเฉยอะไรวะ ไปเลยตีกันต่อมาแหละเซตนี้แหละ IV 100 shiny มา แม่งไม่มา จับเรียบร้อย จับไม่เรียบร้อยตัวนี้ last one อีกแล้ว จับได้อย่างน้อยก็ไม่หลุดเยี่ยม ดึง โอเคจับได้เรียบร้อย3ตัวนี้ IV ส่วนใหญ่แม่งก็ได้แค่เนี้ยไปไปไปทำรอบเตียนต่อเตียนต่อโอ้ยมันจะไม่ให้ shiny เพิ่มมาเลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย double เยี่ยม double จับติดเฮ้ยมี96หลุดมาตัวนึงไปตีต่อตีต่อ เอ้ยโอเคจับได้แล้วอีกตัวหนึ่งโอ้96อีกตัวหนึ่ง96ตัวที่2แล้วนะวันเนี้ย stat โอเคเลยนะประมาณเนี้ยจริงๆก็ปั้นได้แล้วแหละแต่ผมอยากได้100อะนะมา wave นี้นี่แหละที่ผมจะได้ shiny IVDD หรือไม่งั้นไม่เอา shiny ก็ได้ขอ IVDD ไหม98ขึ้นไปอะไรเงี้ยขอสักตัวนะใน3ตัวเนี่ยนะมาโอ้โห26ล้วน จับติด3ตัว มาเราต้องตีต่อดีโอ้โหไม่ได้ว่ะโอ้โห last one อีกต่างหากตัวก็ไม่เก่งจับก็ยากแต่อย่างน้อยก็จับติดนะ โอ้โห แต่ก็จับติดหมดนะโอเคจบแล้วรอบนี้ไม่ได้ shiny เลยสักตัวเดียวเลยโอ้โหเขียวบานมีแต่งูเขียวงูดำมาตัวเดียวและ IV แต่ละตัวนี่นะอย่างก่ำอ่ะ9มีแต่96 96มาตั้ง2ตัว98ไม่มาเลยนะอย่างน้อยอ่ะขอ98ก็ยังดีโอเคพอผมตีรอบนี้เสร็จเนี่ยเตรียมย้ายถิ่นฐานเพราะว่าผมต้องเดินเล่นนะเพราะรอบสุดท้ายเนี่ยมันตั้ง6โมงระหว่างเดินเล่นเนี่ยผมก็แวะจับไปนู่นไปนี่เรื่อยๆอ่ะจับเล่นไปเรื่อยๆระหว่างรอบอสเกิดอ่ะนะที่สยามเนี่ยคือคนเล่นอ่ะมันเยอะมากๆเว้ยคือเข้ายิมไหนตอนไหนอ่ะยังไงคนมันก็เต็มเว้ยบางทีแบบกดห้องแบบกับเพื่อนอ่ะกดพร้อมกันอ่ะไม่ยังอยู่คนละห้องเลยทั้งๆที่ยิมเดียวกันนะคือคนมันเล่นเยอะเกินเว้ยที่สยามอ่ะเฮ้ยน้องกระต่ายอุ้ย shiny เฮ้ย shiny โฮลูบีเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยนะเนี่ยสีแม่งสวยมากเลยอ่ะ ดึง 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 โอเคจับติดเรียบร้อย แต่ IV ก็นะระหว่างนี้ก็รอบอสเกิดไปแล้วกันนะครับนานขนาดนี้ขอดื่มกาแฟหน่อยละ ระหว่างรอก็ทำประโยชน์ในการนั่งเล่น PVP ไปด้วยนะจะได้แบบว่าไม่เสียเวลาฟรีไงคือนั่งเล่นนั่งเล่นอย่างเดียวมันก็เสียเวลาใช่ปะล่ะก็ PVP เล่นมั่งช่วงนี้ผมก็เล่น PVP บ่อยหน่อยนะเพราะว่าอยากปั๊มดับด้วยแต่ก็แพ้ช่างแม่งจับมอนธรรมดาเนี่ยแหละก็จริงๆนั่งจุ่มตรงสยามเนี่ยก็มีมอนเกิดเรื่อยๆนะเพราะว่าคนปล่อยรัวเนี่ยมีตลอดเลยคนเล่นก็เยอะนะวันนี้ผมก็เห็นคนเล่นเยอะอยู่นะที่สยามเนี่ยมาแล้วเวฟสุดท้าย6โมงรอมา4ชั่วโมงเพื่อการนี้ มา รอบสุดท้าย ว้า ไม่มาสักทีวะเฮ้ย last one อีกต่างหาก เอาขอบใจมากเนครอสมาดึงโอ้โห หลุดว่ะขนาดเนครอสมาช่วยแล้วเนี่ยโอ้ย เอาเฮ้ย ไอเชี่ยค้างมาค้างอะไรรอบสุดท้ายวะเนี่ยชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะเน็ตมีปัญหาอะไรเนี่ย4 ชั่วโมงวันนี้แม่งไม่มีปัญหาโอ้เอาสรุปเมื่อกี้จับได้ใช่ไหมเนี่ยโอเคสบายใจหน่อยไปตีต่อตีต่อโอ้ย เฮ้ย2180 IVD อยู่นะ เรียบร้อยโอ้โห96แม่งไม่98อันนี้ก็บรรยากาศเล็กๆนะผมสำหรับโปเกมอนเทรนเนอร์ในแถวพารากอนก็จะประมาณนี้เลยนะครับคนหลายคนก็อาจจะงงไอ้คนกลุ่มนี้มาทำอะไรกันวะมาตีเรควาซ่าจ้ามารอบสุดท้าย wave สุดท้ายขอร้องล่ะ shiny ขอ shiny สักตัวเหอะไม่ IV 100ก็มาก็ดีแต่อย่างน้อยขอ shiny อีกสักตัวเหอะแล้วก็เน็ตจะมีปัญหาเลยไปลุยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเน็ตอีกแล้วเป็นอะไรวะชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเฮ้ยเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ เอาตายบอสตายแล้วดีไม่ต้องตีเองด้วย โอ้ shiny มันยากจริงวะ โอ้โหแล้ว2123โอ้โหแล้วยังจะบินอีก ไปต่อ โอ้ยตัวสุดท้ายมึงตัวสุดท้ายแล้วนะนักสู้สุดเก่งเนี่ยต้องช่วยแล้วแหละ โอ้โหมันไม่ให้อ่ะมันไม่ให้จริงๆว่ะ shiny อีกสักตัว เออ หงอยเลยทะเลเขียวมีแต่สีเขียวคุ้มไหมเนี่ยที่ผมรอมาตั้ง4 ชั่วโมงเนี่ย โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการตี raid เรควาซ่าโอ้โหเสียงเปลี่ยนเลยได้ shiny มาแค่ตัวเดียวเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ IV 100ไม่ได้ IV 98สรุปก็คือผมได้ 96 มา 3 ตัวเนาะแล้วก็ได้ shiny มาตัวเดียว 2 ดาวด้วย <laughs> โดยรวมก็สนุกดีนะผมอีเวนต์ตี raid ชดเชยในรอบนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ช่วยลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยลืมกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานต่อไปด้วยนะผมก็คลิปต่อไปมาช้าแน่นอนเพราะว่าผมขี้เกียจทำคลิปบ่อยอะนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้ามีโอกาสนะบ๊ายบาย